ศูนย์การค้าแห่งใหญ่รายใหญ่ของประเทศนั้นก็หันมาส่งเสริมเรื่องของการเติบโตของชุมชนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ โดยนำผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรนั้นขึ้นไปขายที่ห้าง แล้วก็เตรียมต่อยอดนำไปใช้กันต่อกับในธุรกิจของในเครือนะครับ เพื่อผลักดันให้เติบโตต่อไป พร้อมจะผลักดันให้เพชรบูรณ์นั้นเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะครับ ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจครับ
กุ้งสรงซอสมะม่วงและสตรอเบอรี่เสิร์ฟคู่กับค้างคาวเผือกไส้ไก่กะหล่ำปลีและเห็ดหอมแซงว่าโบหิมะเนื้อปูและปลาฟูรวมถึงเมนูจานหลักล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบจากพืชผักของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผ่านการรังสรรค์ของเชฟฟอร์จากเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ในอนาคตทางเซ็นทรัลจะนำไปเสิร์ฟให้ลูกค้าในโรงแรมเครือเซ็นทรัลและร้านอาหารในเครือเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปได้รับประทานกันด้วย ผักต่างๆจากแปลงของชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นสินค้าเกรด A ขึ้นห้างจำหน่ายผ่านเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์และท็อปส์ ผักที่ปลูกจากแปลงของชาวบ้านอย่างเช่นที่ตำบลปากดุกอำเภอหล่มสักจะถูกคัดคุณภาพตรวจสารตกค้างทุกล็อตก่อนจะนำส่วนที่ผ่านไปยังการตัดหยาบและตกแต่งผ่านกระบวนการล้างและแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์ซึ่งทำภายใต้แบรนด์บ้านน้ำดุกใต้โดยกลุ่มเซ็นทรัลได้ใช้งบประมาณสำหรับการสร้างอาคารคัดบรรจุผักสหกรณ์ผลิตผักน้ำดุกใต้จำกัดจำนวน 2 ล้านบาท โดยกลุ่มเซ็นทรัลจะได้ผักปลอดภัยมาตรฐาน GMP ส่งขายทั่วประเทศและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากกว่าการขายผักหน้าร้านแบบเดิม 2-3 เท่าหรือมีรายได้ต่อหัวต่อเดือน 31,000 บาทในปัจจุบันค่ะ
เกษตรกรที่นี่นะคะ นอกจากจะปลูกกะหล่ำปีเป็นหลักแล้วเนี่ยก็ยังได้รับการสนับสนุนให้ปลูกพืชแบบอื่นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ยังใช้วิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ แต่ว่าหลังจากนี้ไปอีก 4 ปีค่ะ ก็จะมีการพัฒนานะคะ ให้ปลูกเป็นแบบออร์แกนิก 100% ของไทยเลยค่ะ
กลุ่มเซ็นทรัลมีแผนสนับสนุนโดยสนับสนุนเงินอีก 2 ล้านบาทสร้างอาคารคัดบรรจุผักแห่งใหม่ในอำเภอภูทับเบิก
เยอะมากค่ะเยอะมากเพราะว่าเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่บริเวณงานได้เลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ปลูกเต็มที่เลย
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ปลูกเต็มที่เลยปลูกกะหล่ำปีก็รอบนึงก็10 กว่าไร่อะไรเงี้ย ก็จะปลูกเป็นรุ่นๆไปเลย พวกผักสลัดก็ เป็นรอบๆไปเหมือนกันเดือนละครั้งเดือนละครั้งอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะออกตลอดก็คือผักเรามีเต็มที่
ทางจังหวัดเพชรบูรณ์คาดหวังว่าการประสานประชารัฐครั้งนี้จะทำให้ชุมชนยกขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดท้องถิ่นและตลาดสากลโดยผู้ว่าราชการจังหวัดมีแผนส่งผักไปจำหน่ายยังเชียงใหม่ลาวและคุนหมิงเป็นการช่วยเรื่องของคุณภาพสินค้าและการหาช่องทางการขายของชุมชนขณะที่กลุ่มเซ็นทรัลเองก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพจำหน่ายเสริมจุดแข็งให้กับธุรกิจด้วยเขมิกา พรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน